ถ่ายแล้วนะ
มาฝั่งนี้เนี่ยจะได้เห็น เฮ้ย เอาใส่ตะกร้าเลย อืม เออจับ มีเป็นร้อยตัวนะครับสั่งได้เลยนะครับสดๆตัวใหญ่ๆ นี่จากบ่อเราเองธรรมชาติครับ มันลึกเหรอไม้มันถึงเป็นร้อยตัว เฮ้ยไม่เข้า
เก้าตัวก่อน
มาสิบตัวก่อน เฮ้ยไม่เข้าไม่เข้า
กี่ตัวแล้วนี่
เขาเอาแค่เก้าก็ให้เขาเก้าสิป้าเขาไม่ได้เอา
เฮ้ย ไม่เข้า
กี่ตัวแล้วนี่
ไม่รู้สี่หรือห้าไม่รู้ อืม เฮ้ยนี่อะไรหางมันเลยหยิบดิอ๋ออ๋อเออหางมันเว้ย กี่ตัวแล้ว เฮ้ย ไม่มีตายเลยเหรอไม้ที่ที่ดักมา
ครับ
โอ้เสียดายนะ
อืม
ไม่ทำไมไม่เอาไปขาย
ไอ้เหี้ย ถ้าโยนนี่ดีแล้ว
เออ เสียดาย จับใส่รูเลยจับ
แข็งแรง
อืม
เก้าแล้วมั้งน่ะ
เกินแล้วนี่ เกินเก้าแล้ว
เกินก็ไม่เป็นไร
เอามาใส่ก่อนใส่มาก่อน อ่ะนี่ครับสดๆเลย อ่ามึง อ่ะ เปียกเปียก สดสด
เจ้านี้เขาเอาเก้าตัว แล้วจะรู้ได้ไงว่าเก้าตัวมันกี่กิโล
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้เก้าตัวแล้ว
โอเค ของอีกเจ้านะ ถ่ายวิดีโอนะ
สี่
<laughs> เต้นตุ๊กตักตุ๊กตักอยู่
ห้า หก เดี๋ยวตกเจ็ด แปด เก้า
ทำไมมันแรงจัง
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
ไปแล้ว เดี๋ยวให้ไม้มาเก็บ
สิบ สิบเอ็ดเฮ้ย สิบสอง สาม
เดี๋ยวเราจะไปส่งลูกค้านะคะ ในบ่อมีแต่กุ้ง ปลาก็จะดักปีหนึ่งสองครั้ง
โลเจ็ด เมื่อกี้แปดโลออกโลเจ็ดเหลือเท่าไหร่อ่ะ
ทำไมมันแรงจังวะไม้
ไม่รู้ โอ้ยโอ้ย ป๊อกเดินมาถุงมือทีนี่ นี่ป๊อกข้าเจ้า